บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบ ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ โสจิรังปณินิพุทโธ คูเนเหธรมโนทานิ ปรมิหิจติสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตภูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทีนา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคคังสเกกเมจารุเปกิริสิขารตเตจันทลิเควิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาจลทลวิสาเมยขคันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโตธัมมสวนกโลยัมภทันตาธัมมสวนกโลยัมภทันตาธัมมสวนกโลอายัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนาเมรัตนภูตสรีระเจตังธัมมังนาเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนาเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวุวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยกวสปวัตตัง อสุมิตยมหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตติตเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสัทธังวินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญโรปังโลกัมหิเกหิจิกัทันจุปลัปปนิยัง เกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนาสิสุสุทธปัสสาทฐานัง ปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขาสรนังคตานังปูชระเหสุปรมังอภิปูชนยัง นิพพานัสสิกิริยาโยปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยัง ปาเนหิจาปิสรณังขมานิยะเมวะเอตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะรัตตินทิวังคณเนโสนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจริยาสัทธารตาจะ ปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมวินยมหิปมาณโพโต โลกุตระพิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยาจายายาอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนะมกรสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตอิโมโตมาราสาปัสสวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะทังวินยังพุทธังวรันตังเสราสานามามิโลกัสสานาทัญจานวินายกันจาตันเตจะสาเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต ธัมโมทะเชยโยยตสสะทุทัสเสสิโลกสวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมทารสาธาริสัตวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังเสราสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตเชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต สัทธัมมเสนะสุขทานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังเสรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิทิงทันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมอมาตยรัตสารัตนตยสสารุกัง นะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสสะปินะโมการปภาเวนะวิกัจฉันตุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหอรหันเตหิตัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังหัญจะอะระโคจตุนังสุทาวสกยิกานังเทวานังเอตระโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังหัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกมยามะอุปสังมิตรวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภสยมาติอะทะโคตาเทวตาเสยทาปีนามาภลวาปุริโสสมินจิตังวาพหังปสรยปสริตังวาพหังสมินจยะเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโสอะระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังโสเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิมหาสมโยโพนัสมิงเทวกยสมคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังขันติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิตัตระภิกขุสมรหังโสเจตังอัตโนโอชุกามกังโสสารทิวเนตานิกเหตวาอินริยานิรคันติปันติตาติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเจตวะขีลังเจตวะปริคังอินทาคีลังโอหจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาระโคอมราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคเมสันติอปายภูมิงปะหายมโนสังเทหังเทวะกยังปริปุเรสันติเต อาระโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญญาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอดีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปิตาอเหสุงสยทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิตังโสนาทัสสาทุกังมนาสิกโรธาปสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตถโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาตถาสีตาเยสีตาคิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมมุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปัสสนมนมาวิลาภิโยปิสเตยตวายะเนกปริวัฏเวตโตมติเยสัทธาสวเกสสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตระโหยานังอมโนสานาทัสนัง อาเปเกสตมาทคุงสหสาทัสตริงสัตังเอเกสหสานังอมโนสานามาทสุงอาเปเกนตมาทคุงสิสาสภาพุตาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมติยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิเตยสามิเกระหิอนุปปโส สัตตสหัสวยคาภุมากลวัฏวายที่มันโตจุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนังชาสหัสายมวัตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนัง สัตตกิราติสหัสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนังกุมพิโรราชกหิโกวิปุลสานิเวสนังพิยนังสตสหสังยาคานังปเยรุปาสติกุมพิโรราชกหิโกโสภคสมิติวนังปุริมันเจติสังราชาตาตระโทปสาสาติกันปนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลายที่มันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติวนังทักกินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมนานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตาสาภะโออินทานามา มหาพลายที่มันโตจติมันโตวันนาอันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิโรปโคปัสสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสาภะโออินทานามา มหาพลายที่มันโตจติมันโตวันนาอันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุยโรตปัสสาสาติยคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสาภะโออินทานามามหาพลายที่มันโตจติมันโตวันนาอันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังปุริมาเทสังทตารโททกิเนนวิรุณหโกปจิเมนวิโรปโคกุวิโรตรังเดสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมนาอัทังสุวเนกบลวัฏเวเตสังมายามิโนทัสสะอคุวัญชนิกาสธามายากุเตนเทเวเทนเทวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากิโนกันโทนิคันโทจาปนาโทโอมามัญโยจาเทวสุโตจมาตเลจิตตเสโนจักันทโพนโรราชชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพโรสริวาจาสาเอเตจัญเยจาราชโนกันภาสาราชพีโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังอาทาคุณภาสนาคาเวสลสาตาจากะกัมลสัตระอาคูปยคาสหายาเตปิยามนาตตารัทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคสภกสมิติงวนังเยนะคราเชสาสารันติทิปาติชาปักขีปิสุทจักขุเวหายสาเทวนามัจจปัตตาจิตราสุปนัยติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมกสีพุทโธสนหหิวจหิภหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังโสพุทธัง ชีตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวเสเตทิมันโตยสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนามุจิสหสตัญจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวังพลิงเสนังราหูพัทโมภาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจเทวะปฐวีจาติโชวโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตกรุณากยิกาอคุเทวยสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสาเพนานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวสหลิจาอาสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวจันทมโกปรกีตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมโกปรกีตานาคตานิปรกีตวะอาคุมันทวลาหากาวสุนังวโสเสโทสโกภคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายาสาเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาโคสาภูเทวาชลามกิสิขาริวะอริตกาจาโรจาจาอุมาปปานิภาสิโนวรุณาสาธรรมจาอจุตาจาเนชกาสุริยรุจิระอาคุอาคุวสวเนสีโนทัสเสเตสสะกายาสาเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาอันโตยสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามโนสามโนโสตมาขิทาปโทสิกาอาโคอาโคมโนปโทสิกาอาทาโคหรโยเทวาเยจลุยตาวาสิโนปราคามหาปราคาอาโคเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรมหาอรุณาอโคเวคานาสสหะโอทาทาคยหะปะโมคะอโคเทวาจักขนาสธรรมตหรกชามิสกายยสสิโนทานายังอากาปจโนโยทิสาภวสติ ทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยตุสีตายามกาทกาเจยสสิโนยัสสัมมิตกาลมาเสธาจุตินมาจะอาสวานิมารติโนอาโคอาทาโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกยาสเพนานาตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทัสสติสาสหะวาวุธาชาริมาคิลังโอคาตินามนาสวังทะเกโมคาตารังนาคังจันทวะอาเสตาติตังสุพระมาพระมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารติโสจะโสภคสมิติงวนังสหัสพระมโลกนังมหาพระมปิติตติอุปปันโนจติมันโตปิสมะกโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสระอาโคปเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหา หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมาราเสนาภิกขเมปัสสะกันหาสามันทิยังเอทาคานาทาพันธาธาราไคนะพัทมัตถุ สมันตาปริวาเรธามโวมนจิตาโกจินังอิติตาธามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปนินาตละมหาจาสรังกตวานะเพระวังยะถาภุสโกเมโคธนายันโตสวิจโกตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมติยสัทธาสวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโข เตจะตปมะกรุงโสตวาพุทธัสสะสสนังเวตระเกหิปกามงเดสังโลมาปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังขมาพยาติตายสสีโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลานังปันติตานันเสวนาปุชาจะปุชนียนังเอธมังคลมุตตมังปเรโรภเรสวโสจะภูเพจกาตปุญญาตาตาสมาปณิทิจาเอธมังคลมุตตมัง พาหุสจันจะสิปัญจวิเนโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาเจยวาจาเอธมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธาราสสังกโหนาจุลาก อนากุลาจกรรมันตาเอธมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจยาตาการนันสังฆโหนวัชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอาราธิวรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุทิจักตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสกชาเอตมังคลมุตตมัง ตโปจาพระมจริยัญจาริยสัจจานาทัสสนังนิพพานัสสิกิริยาจาเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรเมเจตังยสนกัมปติอโศกังเวเรจังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาเดสานิกัตวานาสัพพทามาภราชิตาสัพพทาโสทิงขจันติตันเตสังมังคลมุตตมันเต บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาหูรังวาสะเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัสกะสกยมุนิสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมติกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวนาเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคละอาทัสตังปัสสทาจตาริเอตาเนโยคาเนโหนติเตทักขินายสุกตัสสะสาวกเอเตสุดินานิมหาปลานีธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาทเนนะนิกามิโนโกตามัสสะนามิเตปฏิปตามาตังวิไคหาลาธามุทานิพุติงพุชมนายธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาเอเวรุเนชันธานิพันติเทรายทายัมปฏิโพยธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทศาสวัคอัตตาหเวชิตังสยโยยจยังอิตราปชาอัตทันตสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกายราทัทาโรปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุเมมาอมนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหโตมานายกเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิจานคันติยามาภพโรปตายมาสมโนโนคโรยถาตุเมเหอัตนาวชนยาถาอิเมธรรมอกุศลาอิเมธรรมสาวชาอิเมธรรมโยคระหิตาอิเมธรรมสมัตตาสมาธินะหิตายะทุกขายสังวัตติอัฏตุเมเหปัจจหยาถายะถาตุมเหอัตนาวชนยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมอนวัชชาอิเมธรรมวิญญูปสัทธาอิเมธรรมสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายสังวัตติ อาถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามปมายงชโรปนิตสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตามปยมายังชโรปนิตสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชเหปสันติเปโค โยทะกะเยนะสังยโมวาจายะอุระเจระสาตังทัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธรรมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขจติธรรมจาเรสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอาหานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาหานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาหานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญยเมทาเวตังคันไหยาปนกังอหุงเอสรนังยติปภทานิวนานิจารามรุขเจตยานิมนุสาพยตาชีตาเนตังโคสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะกมสภรุขาปโมจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจติกมังอริยันจะอทังกีขังทุกขุปสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะกมสภรุขาปโมจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวะคมัยยะ นาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุปโรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้โปรโปร่งเถิดอาเชวะ กิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอโหรตมทันทิตังตังเวภเทกรโตติสันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะ ชราธรรมโมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโวนาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมิกัมมทายโรกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกมังกเรสามิกัลยาณังวามาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหพินังปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปกเรพุทธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันโตปูจิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจามาจานวกาจะภิกขวสารามิกาธานาปฏิปัสสคากามาจเรสานิกมาจอิสราสปานะพุทธาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวสังเสทชตาอัทโวปปาริกานิยานิการธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกสกโรนโตสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะอัทายจาหิตายจาอัมเหรกตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปะปุณยมาธัมเมริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญาสีธานิกตสายนัญญานิกตานิเมเตสัญจะปกิโนโหตุสัตตานันตปมานกาเยปิยาคุณาวันตาจาไมหังมตาปิตาทโยติธาเมจาปติธาวะอัญเยมัชฌตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการสังสรันทภวะภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวทยงมายาทินนานาปุญญานังโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสราโหตุอเวราสุขชีวิโนเคมาปะทันจะปะโปนตุเตสสะสิจตังโสภาก็สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ